สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดู การ เติมน้ำยาแอร์ ของรถเก๋งนะครับ nissan อเมร่านะครับ รถรุ่นนี้นะครับใช้มาประมาณหกปีแล้วนะครับ ก็แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นเพราะว่าน้ำยา น้อยนะครับน่าจะมีจุดรั่วจุดซึมของน้ำยานะครับ วันนี้ ร้านช่างแดงดีคอมนะครับได้มาทำการเติมน้ำยาให้กับ รถเก๋งรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้มีช่อง service valve มาให้จากโรงงานเลยนะครับมีช่อง low ช่อง high นะครับจากตรงนี้นะครับ รุ่นนี้พัดลมทำงานปกตินะครับแอร์ทำงานปกตินะครับคอมแอร์อยู่ทางด้านในนู้นนะครับ อยู่ทางด้านล่างนะครับ ครับ ตัวนู้นนะครับที่กำลังหมุนอยู่นะครับ ปกติสายพานก็จะหมุนตลอดนะครับแต่ว่า แกนกลางนะครับจะหมุนหรือไม่หมุนก็ขึ้นอยู่กับที่เราเปิดแอร์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ แผ่นระบายความร้อนนะครับตัว นะครับแผง คอยร้อนนะครับอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง สะอาดดีนะครับ แต่เช็คดูแล้วน้ำยาน้อยนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเติมเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำยาเติมเข้าไปแล้วนะครับ ก็ได้ปริมาณ ประมาณนี้นะครับฝั่ง low ฝั่ง low ประมาณยี่สิบห้านะครับ ฝั่ง high ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รุ่นนี้ใช้น้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ เป็นน้ำยาชนิดเดียวกันกับ ตู้เย็นนะครับบางรุ่นนะครับ วันนี้เราได้ทำการ เติมน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แอร์เย็นนะครับเข้าไป ดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้แอร์เปิด สูงสุด สิบแปด องศานะครับแล้วก็ พัดลมแรงสุดนะครับ แล้วก็ปรับเป็น manual นะครับเพื่อไม่ให้ คอมแอร์ตัดนะครับเพื่อทดสอบนะครับอันนี้ลมก็หมุนเวียนในรถ แล้วก็เปิดแอร์ปกตินะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะ นำฟิลเตอร์ กรองอากาศกรองฝุ่นนะครับออกมาล้างนะครับ ฟิลเตอร์น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แกะแล้วออกมาล้างทำความสะอาดให้สักหน่อยนะครับจะได้ ไหนๆก็เติมน้ำยาเข้าไปแล้วนะครับ จะได้เย็นเหมือน รถใหม่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ แกะและถอดออกมา นำฟิลเตอร์ออกมาล้างนะครับ ก็งานแอร์นะครับ งานแอร์บ้านนะครับ แล้วก็งานแอร์รถยนต์นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ก็อาจจะติดต่อไปที่ช่างใหญ่ของเรานะครับ อาจารย์รณกิจวิไลนะครับ หรือช่างประสิทธิ์นะครับ แล้วก็หรือติดต่อมาที่ร้านดีคอมก็ได้นะครับ บริการงานแอร์บ้านทั่วไปนะครับ ทั้งจำหน่ายติดตั้งซ่อมล้างนะครับ แล้วก็แอร์รถยนต์นะครับ แล้วก็ทำให้ได้นะครับ ตลอดจนเครื่องเย็นทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านดีคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่บริเวณตลาดหนองมนบางแสนนะครับ นะครับ ที่ถนนสันติเกษมนะครับ อยู่ท้ายตลาดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ